สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้ บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวโย่งอาร์มแชร์อาลัยตุ้ยเปิดประสบการณ์หลังร่วมงานกัน จากการสูญเสียนายวัชระชัยพันธ์หรือตุ้ยวงเพ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่ประสบอุบัติเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์ชนรถกระป๋อสี่ล้อเล็ก เป็นเหตุทำให้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุท่ามกลาง เพื่อนพี่น้องและแฟนคลับร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก ล่าสุดโย่งอาร์มแชร์ได้โพสต์อาลัยตุ้ยว่า ช่วงก่อนโควิดระบาดผมมีโอกาสได้ออกทัวร์กับวงเพคราวอยู่หลายครั้งจำได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากเท่าที่เคยได้สัมผัสพี่ตุ้ยเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีและจิตใจดีมากๆเลย วันนี้ได้ทราบข่าวการจากไปของพี่ตุ้ยก็ตกใจและรู้สึกเสียใจเพราะมันกระทันหันจริงๆ ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ตุ้ยและสมาชิกวงเพกราวทุกๆคนขอให้พี่ตุ้ยได้เดินทางไปสู่ในที่ที่มีแต่ความสุขนะครับและขอเป็นกำลังใจให้เพกราวนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ